อ่า สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ต่อตัวไดโอดให้ดูนะครับ ก็คือ ที่ผมลงคลิปลงไปเป็นเรื่องคลิปของ ไดโอด วันนี้ก็เลยจะมาต่อ หลักการเบื้องต้นนะครับ หลักการต่อไดโอดง่ายๆว่าไดโอดทำงานยังไงนะครับ เผื่อว่าหลายๆท่าน อ่าอาจจะเอาไป อาอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ว่าจะใช้ไดโอดอย่างอะไรได้มั่ง ใช้ ใช้ทำอะไรได้มั่ง ไดโอดนี่จะมีสองขั้วนะครับ ตามที่ในคลิปที่ได้ดูไปก็คือเนี่ยฮะ ก็คือไอ้ขั้วเนี้ยขั้วที่มีขีดๆเนี่ย เรียกว่าเป็นขั้วแคโทดนะครับขั้วแคโทด ส่วนด้านที่ไม่มีขั้วนี่ก็คือขั้วแอโนด อ่ะผมได้เขียนสัญลักษณ์ไว้แล้วนะครับ อย่างนี้ ถ้าด้านที่มีอ่า ไอ้ขีดขีดตรงปลายอย่างเงี้ยก็คือ เป็นแคโทด ด้านนี้ก็คือแอโนดเนี่ยฮะถ้าเทียบกันจะเป็นอย่างนี้ อ่า ทีนี้ ก็คือไดโอดส่วนมากเขาก็จะเอามาทำวงจรบิดนะก็คือแปลงไฟกระแสสลับให้เป็นกระแสตรง แต่ อันนี้ผมจะไม่ได้มาทำให้ดูอย่างนั้น ผมจะเอาแรงจ่ายที่มันเป็น ไฟ อ่าไฟ กระแสตรง มาต่อให้ดูว่ามันทำงานยังไง หลักการง่ายๆเลยครับเผื่อบางคนจะเอาไปดัดแปลงใช้นะครับ อ่าขั้นแรกผมจะมาแนะนำก่อนนะว่าต้องใช้อะไรมั่ง ก็คือนี่ก็คือตัวไดโอด แล้วก็ โหลดคือแรงจ่ายของไอโหลดก็คือ ตัวที่จะเอามาต่อจากไดโอดนะครับ เป็นโหลดก็คือเป็น อ่าไฟ แอล อี ดี ของรถยนต์ สิบสอง โวลต์ แล้วก็มีแหล่งจ่ายเป็นตัว generator ตัวนี้ผมใช้ซ่อมคอมนะฮะ แล้วก็ พวกปากคีบ อ่า อยู่ตรงนี้ นี่ฮะ พวกปากคีบ ปากคีบอย่างนี้นะฮะ เพื่อความเข้าใจง่าย อ่า ติด ทีนี้ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เอา ขั้นแรกผมจะเสียบไดโอดลงไปอย่างนี้นะครับ ไอ้ด้านที่มีขีด เสียบลงไปตรงด้านแคโทดเพื่อ อ่า จะได้ดูง่าย จะได้ อ่า เข้าใจง่าย เสียบปุ๊บลงไปเลย ปั๊บ ไดโอดตัวนี้ ก็เป็นของเก่านะ ผมถอดมา ถอดมาทำให้ดูง่ายๆ อันนี้เป็นคลิปสำหรับ อ่า มือใหม่นะฮะ อ่า แล้วทีนี้เราก็จะมาเปิด แหล่งจ่ายของเรา ปั๊บ นี่ครับ สิบสอง โวลต์ เราก็ปรับ สิบสอง โวลต์ เท่าแบตรถยนต์เลย อ่า สิบสอง โวลต์ ครับ สิบสอง โวลต์ เสร็จแล้ว ขั้นแรก ผมจะให้ดูก่อนว่าไดโอดมันจะนำกระแสได้ยังไง ก็คือ ถ้าเราไอ คือถ้าคนที่ไม่รู้เลยจริงๆเนี่ย ก็คือเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไอ้ด้านขีดเนี่ยมันขีดไปด้านไหนกระแสก็จะไหลไปด้านนั้น มันจะไหลย้อนกลับไม่ได้ มันจะไหลย้อนกลับมาอย่างนี้ไม่ได้ คือมันจะไปอย่างนี้ได้ทางเดียว ก็คือผมจะเอาสายบวกนะ เนี่ยสีแดง เสียบเข้าไปตรงนี้ ก็คือ กระ กระแสก็จะไหลมาจากนี่ แล้วมานี่ มาผ่านไดโอดตัวนี้ไปอย่างนี้ อันนี้ก็คือสาย สาย สายลบ สายสีดำ เสร็จแล้วผมก็จะเอาโหลดมาต่อ โหลดของเรา ตัวนี้ เราก็จะคีบเข้าไปเลย อ่ะ เดี๋ยว ดำก็เข้าดำไปเลยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เอา อันนี้ปากคีบมา คีบที่อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งตรงนี้ ก็คือตรงนี้กระแสจะออกมาจากตรงนี้ แล้วก็คีบเข้าไป ปั๊บ เนี่ยครับ กระแสก็จะไหล ไฟจะติด ปั๊บ ง่ายๆเลยครับ อันนี้คือ แต่ถ้าเราสลับกันล่ะครับ สลับกัน ปั๊บ เราเอา อ่า สาย สายไฟที่เป็นเส้นบวก มาต่อตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่นี่ ปั๊บ เราเอา อ๋อ เราเอาแรงจ่าย มาเข้าอีกด้านหนึ่ง เข้า เข้า อ่า ด้านที่เป็นแคโทดนะครับ ด้านที่เป็นขีดขีด ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือ สมมุติเรามาใส่อย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย ก็คือไอ้ตรงขาวๆเนี่ยที่เป็นขีดเนี่ย กระแสมันจะไหลไปได้ทางนี้ทางเดียวนะครับ ไหลไปอย่างนี้ได้ทางเดียว แต่ตรงนี้เราเอาแรงจ่ายปั๊บมาจ่ายเข้าให้มันสวนทาง ไปอย่างนี้ มันจะกระแสจะวิ่งไปไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ผมทดลองให้ดูว่า มันทำไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็เอาบวกมาจับตรงท้ายตรงนี้ นะฮะ จะเห็นว่ากระแสไม่ไหล ไฟจะไม่ติด อันนี้คือหลักการง่ายๆของไดโอดเลยนะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ หลายอย่างเลย ที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือ อ่า เขาเอาไปต่อไอเนี่ยฮะ ต่อ ชาร์จไฟลงแบต ชาร์จไฟลงแบตพวก อ่า พวก กังหันลมปั่นไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือพวกนี้กระแสมันจะน้อย ไดโอดจะทนได้ แต่ว่ามันอาจจะชาร์จช้าหน่อย ก็คือ สมมุติ สมมุติว่า ไอ้แหล่งจ่ายตัวนี้นะ เป็นเนี่ย ตัวเนี้ย ตัว generator เนี่ย เป็นไฟที่มาจาก อ่า กังหัน กังหันลมปั่นไฟแล้วกันนะครับ สมมุติเอานะ เราก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ต่ออีกด้านหนึ่งกับด้านแอโนด ปั๊บ แล้วเราก็แทนที่ไอ้ตัวสายไฟเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยครับ ตัวโหลดของเราเนี่ย เป็นแบตเตอรี่ เปลี่ยนตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ ก็คือ ไฟมันก็จะไหลเข้าไปที่แบตเตอรี่ได้อย่างเดียว ไฟ จะไม่สามารถไหลย้อนกลับจากแบตเตอรี่ออกมาได้ สมมุติว่าตรงนี้เป็นปลายตรงนี้ ต่อกับขั้ว ขั้วบวกของแบตเตอรี่ มันก็จะไม่สามารถไหลย้อนกลับมาได้ เพราะว่าตามที่ผมต่อให้ดูไฟมันจะไหลย้อนกลับมาไม่ได้ ขอบคุณครับ